ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในรายการอู้หวา Channel นะครับผมก็สำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการลง mod ใน Minecraft นั่นเองนะครับผมนะคือจะเป็น mod อะไรก็ตามแต่นะท่านผู้ชมนะคือสามารถลงได้เลยคือง่ายมากๆเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีการลงกันเลยดีกว่านะครับผมโอเคก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยเข้ามาใน Google เลยนะครับผมก็พิมพ์ mod หรือว่า mod ตัวไหนที่ท่านผู้ชมจะลงใน Minecraft เนี่ยท่านผู้ชมก็พิมพ์ลงมาเลยนะครับผมแต่ในที่นี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะลง mod ตัวนี้เลยดีกว่านะท่านผู้ชมนะมันจะเป็น mod ตัดต้นไม้ใน Minecraft นั่นเองนะแบบว่าตัดต้นไม้ทีเดียวเลยท่านผู้ชมใช่ เมื่อท่านผู้ชมเนี่ยพิมพ์ชื่อ mod ของท่านผู้ชมมาแล้วท่านผู้ชมต้องพิมพ์ลงท้ายด้วยเวอร์ชันที่ท่านผู้ชมลงนะท่านผู้ชมนะก็จะเป็นของผมเนี่ย 1.20.1 นะท่านผู้ชมนะโอเคก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยพิมพ์เข้าไปเลยนะครับผมโอเค แต่ผมจะแนะนำเนี่ยให้ท่านผู้ชมเนี่ยหาเป็นเว็บของตัวนี้นะท่านผู้ชมนะ9 Minecraft เนี่ยตัวเนี้ยผมแนะนำเลยเพราะว่า mod ของเขาเนี่ยจะเล่นติดทุก mod เลยนะท่านผู้ชมนะในเว็บอื่นเนี่ยมันก็จะเป็นบาง mod นะท่านผู้ชมที่ลงแล้วไม่ติด จะดูยังไงว่าลงแล้วไม่ติดเดี๋ยวผมจะมาบอกนะท่านผู้ชมนะโอเคก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยเลือก mod มาเลย mod ว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะเล่น mod ตัวไหนนะฮะโอเคของผมจะเป็น mod Felling Tree My mod นะท่านผู้ชมนะคือเป็น mod ตัดต้นไม้ทีเดียวนั่นเองนะท่านผู้ชมก็กดเข้าเว็บที่ท่านผู้ชมจะเอาเลยนะครับผมโอเค ถ้าใครเนี่ยเอา mod เป็นเว็บ mod ตัวนี้ตามผมนะท่านผู้ชมนะก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยเลื่อนลงมาเลยนะท่านผู้ชมเลื่อนลงมาเลื่อนลงมา ล่างสุดเลยนะ เลื่อนลงมาล่างสุดเลย ให้มาหยุดอยู่ที่ประมาณตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยมันจะบอกเวอร์ชันของท่านผู้ชมเลยนะ Other version นั่นเองนะหรือเวอร์ชันอื่นๆนั่นเองนะท่านผู้ชมเนี่ยมันจะมีตั้งแต่ 1.12.2 เลยนะท่านผู้ชมนะลงมาจนถึงจุด20 เลยก็ว่าได้นะท่านผู้ชมนี่ โอเคท่านผู้ชมเนี่ยอยากเล่น mod เป็นเวอร์ชันไหนเนี่ยท่านผู้ชมก็ดาวน์โหลดมาเลยนะท่านผู้ชมนะโอเค แล้วมันจะมีอีกอย่างหนึ่งที่เดี๋ยวผมจะแนะนำเลยนะท่านผู้ชมนะก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยดูตรงนี้ฮะนี่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ผมแนะนำให้ท่านผู้ชมเนี่ยเอา 2 ตัวนี้เลยนะ ที่มันมีคำว่า Forge กับตัว Playbase เนี่ยท่านผู้ชมผมอ่านผิดยังไงขออภัยด้วยนะฮะเนี่ยให้ท่านผู้ชมเนี่ยเอาตรงนี้เลยนะเป็นลิงก์ของเวอร์ชันตรงที่มันมี 2 อันตรงนี้นะ สองอันนี้ตัว 2 อันตัวนี้คืออะไรนะท่านผู้ชมนะมันจะเป็นตัวที่รองรับ mod นั่นเองนะท่านผู้ชมนะถ้าท่านผู้ชมเนี่ยเล่นของตัวนี้มันก็จะรองรับตัวนี้ด้วยแต่ท่านผู้ชมเล่นตัวนี้มันก็จะไม่รองรับตัวนี้ประมาณนี้ถ้าท่านผู้ชมเอา2ตัวนี้มันก็จะรองรับทั้ง2เลยนะท่านผู้ชมนะ นั่นแหละประมาณนี้คงไม่งงกันเนาะถ้างงก็คอมเมนต์ถามได้ฮะโอเค เมื่อท่านผู้ชมได้เวอร์ชันที่ท่านผู้ชมจะเอาแล้วก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยดาวน์โหลดมาเลยนะตรงนี้นะ download from server 1หรือว่า download from server 2ก็ได้นะท่านผู้ชมนะโอเค แต่ผมแนะนำเป็นเซิร์ฟเวอร์1ไปก่อนนะ ถ้าเกิดเซิร์ฟเวอร์1เสียหรือว่ามีปัญหาเราค่อยมาเอาเซิร์ฟเวอร์2นะฮะโอเคก็กดดาวน์โหลดไปเลยโอเค มันก็จะเด้งหน้านี้มาเลยนะท่านผู้ชมก็กดดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะฮะปุ๊บโอเค มันก็จะเด้งโหลดให้เราตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชม แล้วให้ท่านผู้ชมเนี่ยไปหาไฟล์ที่ท่านผู้ชมดาวน์โหลดไว้เลยนะท่านผู้ชมนะของผมก็จะอยู่ที่ This PC User รัชตา Desktop All Mod Zombie นะท่านผู้ชมนะโอเคของผมจะอยู่ในนี้นะฮะแล้วถ้าใครเนี่ยหาไม่เจอนะท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมเนี่ยเข้าในหน้าเบราว์เซอร์มานะฮะเข้ามาในหน้า Google แบบนี้มาเลยนะฮะแล้วเลือกมาที่ 3 จุดข้างบนตรงนี้ แล้วเข้ามาที่การตั้งค่า โอเค กดการตั้งค่ามาถึงในหน้านี้แล้วเนี่ย ให้ผู้ชมหาคำว่าดาวน์โหลด หรือว่านับจากข้างบนมาก็ได้นะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อันที่ 10 นั่นเองนะฮะ หรือว่าให้ดูโลโก้มันก็ได้เนี่ยเป็นโลโก้ดาวน์โหลดตรงนี้ กดมาปุ๊บ เนี่ยเห็นไหมมันก็จะแสดงตำแหน่งของท่านผู้ชมเลยเห็นไหม ของผมมันจะอยู่แบบอันเดียวกันเลยนะนี่เห็นไหมไดซีของผมก็จะอยู่ในไดซีอยู่ในที่ user user แล้วก็รัชตะของผมมันก็จะอยู่ที่รัชตะ แล้วก็ desktop desktop แล้วก็ all mod zombie all mod zombie เห็นไหมมันก็จะอยู่ใกล้กันเลยตรงนี้เลยนะ ให้ท่านผู้ชมเข้าไปตรงนี้เลยโอเคประมาณนี้เนาะเมื่อท่านผู้ชมเข้ามาใน mod ที่ท่านผู้ชมจะลงแล้วนะท่านผู้ชมนะก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยกดตามผมเลยนะ กดที่ Windows แล้วก็ R พร้อมกันแบบนี้ มันก็จะเรียกใช้ตัวนี้มานะฮะ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูก็แล้วกันนะว่า Windows R เนี่ยกดตรงไหนนะฮะ โอเค ประมาณตรงนี้เลยดูแล้วก็กดตามผมเลยนะฮะเมื่อกดตรงนี้มาเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยของท่านผู้ชมหลายๆใครหลาย ๆ คนที่ยังไม่เคยลง mod เนี่ยมันจะเป็นหน้านี้เปล่าๆให้เลยนะฮะแล้วให้ท่านผู้ชมเนี่ยพิมพ์ตามผมเลย โดยการกด Shift แล้วก็กดเลข 5 ที่ไม่ใช่numpad นะ เป็นเลข 5 ข้างบนอ่ะที่มันจะเป็นรูปเปอร์เซ็นต์อ่ะพิมพ์เดี๋ยวมันเปลี่ยนภาษาก่อนโอเค เปลี่ยนภาษาก่อนนะให้มันเป็นภาษาอังกฤษนะฮะแล้วกด Shift แล้วก็กดเลข 5 มันก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์แบบนี้แล้วพิมพ์ว่า app data แล้วก็เปอร์เซ็นต์มันก็คือ app data นั่นเองนะฮะท่านผู้ชมนะโอเค เมื่อพิมพ์ตามผมได้แบบนี้แล้วนะให้กดตกลงเลยฮะ โอเค เมื่อกดตกลงมาเนี่ยมันก็จะเข้ามาในหน้าที่แบบมีโฟลเดอร์อะไรหลายๆอย่างเยอะมากไม่ต้องตกใจนะท่านผู้ชมนะ ซึ่งพวกนี้ไม่เกี่ยวฮะ มันจะเกี่ยวแค่ตัวนี้ฮะนี่ .minecraft ตรงเนี้ยให้ท่านผู้ชมดับเบิลคลิกเข้ามาเลยฮะ เมื่อดับเบิลคลิกเข้ามาเนี่ยมันจะมีไฟล์ทั้งหมดของเกม Minecraft เลยนะท่านผู้ชมเนี่ยมีเยอะมากๆเลยฮะ ให้ท่านผู้ชมมาโฟกัสอยู่ที่คำว่า mods ตรงนี้นะฮะ นี่เห็นไหม mod ตรงนี้ ดูง่ายๆเลยเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูก็แล้วกันนะให้หาคำว่า mod ตัวนี้นะโอเคให้ท่านผู้ชมดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะท่านผู้ชมแล้วให้ท่านผู้ชมเนี่ยเอา mod ที่ท่านผู้ชมไปดาวน์โหลดมาเนี่ยลากเข้ามาเลยนะฮะปุ๊บ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันดีกว่านะฮะว่ามันจะได้หรือเปล่า แล้วก็ดูยังไงว่าได้หรือไม่ได้นั่นเองนะฮะโอเค เมื่อท่านผู้ชมเข้ามาในหน้าให้มันเลือกเวอร์ชันเสร็จแล้วนะ ผมจะแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะท่านผู้ชมนะให้ท่านผู้ชมเนี่ยมาเลือกเป็นที่ Forge Optifine ตรงนี้นะท่านผู้ชมนะหรือว่าจะเลือกเป็นตัวของตัวนี้ก็ได้ ท่านผู้ชมเล่นแบบของ Forge หรือว่าเป็นของตัวนี้ท่านผู้ชมก็ลองเลือกเอาก็แล้วกันนะแต่ผมแนะนำเป็น Forge ของ Optifine แบบนี้นะ ของท่านผู้ชมเล่นเวอร์ชันไหนก็ท่านผู้ชมก็หาคำว่า Forge Optifine แบบนี้แล้วกดไปฮะ ที่ผมบอกแบบนี้มันคืออะไรนะฮะมันก็คือตัวนี้แหละท่านผู้ชมที่ผมบอกก่อนหน้านี้เห็นไหมมันจะรองรับทั้ง2อันเลย แล้วมันก็จะคล้องจองกับตัวที่เราไปเลือกเวอร์ชันก็คือ Forge ตรงนี้เห็นไหมมันก็จะรองรับด้วยกันเลย สมมุติว่าท่านผู้ชมมาเอาตัวนี้ แต่ท่านผู้ชมอยากเล่นของ Forge ของท่านผู้ชมก็จะเล่นไม่ได้นะ เพราะว่ามันจะไม่เหมือนกันกับตรงนี้ ไม่งงใช่ไหม คงจะไม่งงกันนะฮะประมาณนั้นของท่านผู้ชมเล่น ผมถึงแนะนำให้โหลดแบบคู่กัน 2 อันแบบนี้เลย มันถึงจะเล่นแบบตัวไหนตัวหนึ่งได้อะท่านผู้ชม เออ ประมาณนั้น โอเค เมื่อท่านผู้ชมเลือกเวอร์ชันเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมก็กด enter the game เลยนะฮะ เมื่อมาถึงหน้านี้นะท่านผู้ชมนะที่ผมจะบอกว่าดูยังไงว่าถ้า mod เล่นไม่ได้นะ ถ้า mod เล่นได้ท่านผู้ชมจะเห็นดาวน์โหลด 2 อันนี้เลยนะ เมื่อกี้นี่เห็นไหมมันจะเป็นดาวน์โหลดแบบขึ้น 2 อันแบบนี้ แต่ถ้า mod ที่เล่นไม่ได้นะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมจะเห็นแค่ดาวน์โหลดอันข้างบนอันเดียวนะ แต่อันข้างล่างจะไม่เห็นนะ นี่คือเล่นไม่ได้ แต่ถ้าเล่นได้ท่านผู้ชมจะเห็นดาวน์โหลด 2 อัน เข้าใจไหมไม่งงเนาะ ประมาณนี้ เมื่อท่านผู้ชมเข้ามาในเกมแล้วนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะท่านผู้ชมนะ ไม่ต้องไปเข้าไปเปลี่ยนการตั้งค่าอะไรเลย เข้ามาปุ๊บ ถ้าเกิดเราเข้าเล่นได้ปกติเนี่ยให้ท่านผู้ชมลองไปหาอะไรก็ได้ที่ท่านผู้ชมลง mod มานะมันจะเห็นเลยนะ อย่างเช่นว่าผมตัดไม้ทีเดียวใช่ไหม ผมก็จะลองตัดให้ดูนะ แต่ถ้าเราตัดมือเปล่าเนี่ยมันจะไม่ล้มนะท่านผู้ชม เราต้องใช้ขวานอย่างเดียว เดี๋ยวผมจะ craft เลยแล้วกันนะฮะ craft ให้ดูเลยแล้วก็จะทำให้ดูเลยแล้วกันนะฮะ โอเค ประมาณนี้ มาเดี๋ยวผมจะลองให้ดูเลยปุ๊บนะวางโต๊ะ craft ไปปุ๊บปุ๊บโอเค แล้วก็ craft เป็นขวานมาปุ๊บโอเค มันจะได้ตั้งแต่ขวานไม้เลยนะท่านผู้ชมนะ mod มันจะติดตั้งแต่ขวานไม้เลยนะสำหรับใครที่จะลงเป็นตัดต้นไม้ทีเดียวเหมือนผมนะท่านผู้ชมลองตัดดู ตัดไป ปุ๊บเห็นไหมมันจะลงมาเลย มันจะไม่เหมือน shader นะท่านผู้ชมนะที่เราจะต้องแบบเข้าไปตั้งค่าอะไรต่างๆก่อน ถ้าเกิดเราลงแบบ mod โดยตรงเลยอ่ะมันจะเข้าเลย แค่ท่านผู้ชมเข้าเกมได้ในหน้าหลักเนี่ยคือท่านผู้ชมเล่น mod ได้เลยอะไรประมาณนี้ เออโอเค ผมจะลองตัดดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะปุ๊บเห็นไหมมันก็จะได้เลย เราไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรเลยนะฮะประมาณนี้ท่านผู้ชมไม่งงกันใช่ไหมถ้างงเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกเลยเดี๋ยวผมจะพิมพ์ให้ละเอียดให้ฟังเลยแล้วกันถ้าเกิดฟังผมตรงนี้ไม่เข้าใจนะฮะโอเค ประมาณนี้นะฮะก็สำหรับเกม Minecraft สอนลง mod ก็จบไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เลยนะท่านผู้ชมนะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ